สวัสดีครับ ผมนายตันติกรไพโรจน์ที่สี่ ชั้นมัธยมปีที่ห้าทับหนึ่งครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องธรรมชาติของคลื่นน้ำนะครับ วันนี้ผมมาที่ทะเลครับ แล้วก็จะให้ทุกคนได้เห็นว่าคลื่นทะเลเนี่ยเกิดได้ยังไงนะครับ แล้วก็มีอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ครับก็คลื่นทะเลเกิดจากการที่ลมพัดเข้าสู่ชายฝั่งและกระทบกับผิวน้ำครับ โดย คลื่นทะเลจะเป็นคลื่นกลและเป็นปลาอิสระ จะสังเกตได้ว่า ในคลื่นทะเลจะมีส่วนที่นูนขึ้นมา และส่วนที่เว้าลงไป ส่วนที่นูนขึ้นมาจะเรียกว่า สันคลื่นครับ แล้วก็ส่วนที่เว้าลงไปอย่างเช่นแบบนี้ครับ จะเรียกว่าท้องคลื่น หนึ่งลูกคลื่นจะวัดจากสันคลื่นสู่ท้องคลื่นครับ จะได้หนึ่งลูกคลื่นและหนึ่งแลมด้าจะวัดจากสันคลื่นสู่สันคลื่นหรือ ท้องคลื่นสู่ท้องคลื่นครับ จะได้เป็นหนึ่งแลมด้า
ผมขอเพิ่มเติมนะครับ คลื่นทะเลนั้นเป็นคลื่นตามขวางที่มีน้ำเป็นตัวกลาง ซึ่งมีทิศทางการถ่ายทอดพลังงานตั้งฉากกับทิศทางของการสั่นของอนุภาค คือเมื่อพลังงานถ่ายทอดไปข้างหน้า อนุภาคจะสั่นขึ้นลงอยู่กับที่ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบายการเกิดขึ้นของทะเลนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไปบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ